สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงเดินสายรับรางวัลนะ
ค่ะ
อา
คะ เรียกว่าหอบกลับบ้านยังไงบ้างเอ่ย
โอ้ ตื่นเต้นทุก
อ๋อใช
ๆเวที
่
ทุก ๆ รางวัล ทุก ๆ แค่ชื่อเข้าชิงอะ หนูก็ตื่นเต้นแล้วอะ เพราะว่าแบบตั้งแต่เด็ก ๆ คือเราเห็น Nine Nine Award Nine Entertain อะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ
แบบ โอ้ มีเราด้วย
ใช่ คือเราต้องขอบคุณแฟน
ไม่คิดเนาะ
ๆทุกๆคนเลยค่ะที่สนับสนุน
ใช่ขอบคุณแฟน
แม้ว่าจะรางวัลไหน ก็คือเขาจะเอามา ให้ได้ เลยน่ารัก่มาก
ๆใช
ๆ เลยค่ะ
คือ ไม่ว่ายังไงก็ตาม actually เราดีใจ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆ
Yep คือทุกคนเก่งมาก
ทุก ๆศิลปินทุก
ๆ เลยค่ะ
ๆใช่ค่ะ
แต่ของเราก็คือหอบนะ ใช้คำว่าหอบได้เลยนะแต่ละ
แม่
มันเป็นรางวัลของทุกคนเลยค่ะใช
<chuckles> ใช่ ก็คือรางวัลของแฟน
่
ๆ รางวัลของทุก ๆ คนที่แบบอยู่ด้วยกันกับ่เรา
ใช
ใช่ ขอบคุณมาก ๆ ที่ซัปพอร์ตเสมอเลยค่ะ
เรียกว่าเป็นที่รักมาก เพราะว่าล่าสุด ห้าสองศูนย์ ใช่ไหม
ห้าสองศูนย์
อ๋อ
อา ใช่ค่ะ
ยิ่งใหญ่อลังการมาก
สุดๆหนู
โอ้โฮไม่คาดหวังเลย ค่ะ ตอนนั้นน่ะแบบ
ใช่ แบบ โอ้โฮ ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย แบบคือหนูเห็นใน ใน ในรูป ใช่ไหมคะ เห็นแล้วว่าแบบโอเคมันประมาณนี้
แต่พอเห็นตัวจริงก็คือ
พอไปเจอของจริงคือแบบ
อย่างเงี้ย <chuckles>
อลังมากนะ
ยังไม่หมดอีกเหรอคะ อย่างเงี้ย แบบเดี๋ยวหนูเดินไป เอาอีกเหรอ
คือน่ารักเขาตั้งใจคิดทุก
มีอีกเหรออย่างเงี้ย
ทุกคอนเซปต์เลยค่ะ มันมีความเป็นตัวเราของพี่ฟรีนก็มีความเป็นผีเสื้อ
เอาใจใส่สุด ๆใช่ ผีเสื้อดอกไม
ใช่ของหนูก็มี
้
Care Bear ฉลาม <chuckles> อะไรอย่างงี้
น่ารักเนาะ
น่ารักค่ะ
เก็บความสำคัญของเราทุกอย่าง
สุด ๆ ค่ะ
เป็นไงบ้างปลื้มแค่ไหน
โอ้ หนูอยาก หนูไม่รู้จะพูดคำว่าขอบคุณ
มันไม่มีแล้วมั้ง
แบบ
คำ คำว่าเกินคำว่าขอบคุณน่ะ
ใช่ คือเราขอบคุณจนแบบ มัน
เราเข้าใจเลยอ่ะ
มันตื้นตันสุด ๆ ไปเลยค่ะ แบบ
คือขนาดเราแบบว่าไม่ได้มีส่วนแบ่งด้วย แต่เห็นแล้วยังดีใจกับน้องๆแบบ
อ๋อขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เราจะมีโอกาสได้ไปเจอแฟนๆอะไรยังไงกันอีกบ้าง
ก็น่าจะเป็นเดือนหน้าที่ที่จะได้ออกนอกประเทศค่ะ
Soon Yeah.
แต่ก็ต้องรอติดตามว่าจะเป็นที่ไหน แฟน ๆ ก็น่าจะรู้แล้วแหละ เพราะว่าโปสเตอร์ออกแล้ว <chuckles> ไปฟิลิปปินส์ก่อนแล้วกันอา
ใช่ โอเค พูดได้แล้ว <chuckles> ใช่ ไปฟิลิปปินส์ ก็คือเป็นของ Aromatic Hair
ใช่ ที่พวกเราเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ค่ะ
ใช่ และที่เหลือก็
น่าจะมาเก๊า
World Tour อีกไหม
เอยได้
อาได้เลยเหรอได้เลยเหรอ?
World Tour หน่อยไหมแฟนๆทั่วโลกรอเลยอ่ะ
มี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  World Tour แน่นอนค่ะ
อยากอยากไปให้สุดเลยค่ะแต่ว่าตารางเรา
ใช่ ก็ค่อนข้าง พยายามจัดอยู่ค่ะ <laughs> หนูอยากไปให้ได้
Yep <laughs>
อยากไปหาทุกคน
ครบๆจริง ๆ ใช่ แต่ว่า
จะไปให้ทุกคนมาหาเรา
ก็ ก็ได้ทั้งคู่
ใช่
อ่ะอ่ะให้บอกรักแฟนๆหน่อยละกัน
ค่ะ
I love you นะคะ Thank you for everything เลยค่ะ
รักนะคะ ขอบคุณที่ซัปพอร์ตในทุกๆ
ทุกๆวัน
วันเลยค่ะ Love you.
Love you ค่ะ
บ๊ายบาย